แบบไอ้นี่แล้ว
นั่นดิ มันคือดูอันนี้กัน
Only a shell.
อ่าว่า เจอแต่เปลือกงะ
Maybe it's just a good time to skip some shells.
ในเดือนนี้สิ อ่า เปลือกเหมือนกัน
One hour later.
เปลือกจ้า เปลือกอีกแล้วจ้ะ น่าจะเปลือกเหมือนกันจ้ะ ดู ดูนะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องขุด นี่ เย้
Oh, this is fun. ตอนนี้เราก็จะไปดูปูที่เราดักไว้นะคะ ดูว่ามีเยอะแค่ไหน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆไปดูกัน แต่ขอบอกว่าสนุกมาก แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะมามาเก็บหอยเนาะอ่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเราอ่ะไม่ต้องแบบคุ้ยเลย มันจะอยู่ตามชายหาดเลยแต่ไม่นะคะ อยู่ค่อนข้างจะประมาณแบบฝ่ามือนึงลึกลงไปอ่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะต้องเตรียมถุงมืออ่าไม่งั้นมันจะเจ็บ เนี่ยได้มาหลายแผลเลยวันนี้ แต่แต่สนุกมากๆจริง ๆ เลย สนุกไหมลูกสนุกไหม สนุกครับ เรียมได้กี่ตัว เรียมได้กี่ตัว ได้หอยกี่ตัว สองตัว จริงๆเราน่าจะได้เป็นร้อยอยู่นะ ที่เราคุยคุยๆกันแต่เรามีหลายคนนะเนาะช่วยๆกัน รู้สึกว่าที่นี่จะมีlimit สักประมาณ เจ็ดสิบสอง ตัวต่อคน เรามาหลายคนก็ได้หลายตัวอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูปูกันนะคะ อย่าลืมนะ ต้องเตรียมถุงมือมาด้วย จะได้ไม่เจ็บนะคะ แล้วก็เตรียมที่ขุดมาด้วย เอาพลั่วเล็กๆมาก็ได้ น่าจะใช้ได้ดีเลยเนาะ Hurt me. Okay. Let's see.
Pretty decent.
Oh yeah, it's bigger. Oh, we can definitely keep this one.
Is that a female?
Where we This one is uh, yes, this one's female, so we have to toss them here. All right, let's go. รอบแรกนะคะ ได้มาทั้งหมดหนึ่งตัว อันนี้คือ our captain today. <laughs> อันนี้คือ อันนี้คือผู้ช่วย captain. Say hi.
โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปที่shopping center กันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครจะได้อะไรกันไปบ้าง แต่ว่าตอนนี้ก็คือหลับไปแล้วหนึ่งค่ะ สนิทไปเลย กำลังจะหลับอีกสอง <laughs> แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยจ้า บ๊ายบาย
แล้วนะคะ เราอยู่ที่ Woodburn Premium
ใช่
Outlet
ก็เดี๋ยวเราก็จะไปช้อปปิ้งกัน
Oregon เสร็จแล้วก็
มีเวลาแค่สองชั่วโมงเอง
สองชั่วโมงสองชั่วโมงนิดนิดนึง
ใช่
จริงๆแล้วคราวที่แล้วยายเคยมาที่นี่แล้ว ตอนนั้นน่ะเป็นคล้ายๆกับ Girls Trip แล้วเราก็ <laughs> เขาเปิดช็อปตั้งแต่สิบโมง เราก็ช็อปตั้งแต่สิบโมงจนถึงแปดโมงตอนกลางคืนเลย สนุกมาก <laughs> วันนี้เราค่อนข้างจะ limit อ่าเวลานิดนึง เราจะได้ไม่หมดตัวเนาะ
งั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเจออะไรกันบ้าง ไปตามกันไปเลยจ้า น่ารักจังเลย ไปละค่ะ เราก็จะขึ้นมาร้านจิวเวลรี่ สวยมาก วันนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้าน ใช้เวลาประมาณเจ็ดชั่วโมง เดี๋ยวขอนอนก่อนนะ เจอกันจ้า
เนี่ยนะคะ ลืมถ่ายตอนทำ
เนี่ย
ถ่ายตอนจะเสร็จแล้ว
ได้ตอนเสร็จแล้ว ต้องไปติดตามที่อันจอย Channel นะคะ
ไม่ได้ทำตอนในห้อง
มีคนชิมให้
อันนี้
มีคนชิมให้แล้ว ดูว่าอร่อยหรือเปล่า
นี่
โอ้ย
หอยสดๆนะคะ
พี่เบียร์บอกแม่งกูเป็นเอ่อหอยทดลอง
อร่อย อร่อย